บทที่ 1 ความสำคัญของสายเคเบิลใยแก้วนำแสงกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ปัจจุบันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นอกจากจะให้บริการด้านพลังงานไฟฟ้าแล้ว ยังมีภารกิจให้บริการด้านอื่น ๆ แก่ประชาชน อาทิเช่น การรับชำระค่าไฟฟ้า การรับคำร้องขอใช้ไฟฟ้า การบันทึกหน่วยและการรับซื้อขายไฟฟ้า ทั้งภายในองค์กรและในส่วนของภาคเอกชน ซึ่งเราทราบหรือไม่ว่าระบบงานต่างๆ ที่กล่าวไปนั้น รับส่งข้อมูลผ่านตัวกลางช่องทางใด สวัสดีครับ ผมนายวงศ์สถิตกำเนิดเพชร พนักงานช่างระดับ 6 กองระบบสื่อสาร แผนกโครงข่ายเคเบิลใยแก้วนำแสง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต1ภาคกลาง ในวันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าไปรู้จักเกี่ยวกับสายเคเบิลใยแก้วนำแสง ว่ามีความสำคัญอย่างไรกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ การทำงานภายในองค์กรของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อนๆจะเห็นว่าเรามีระบบที่ใช้ในการทำงานอยู่มากมายหลายระบบ มีทั้งระบบหลักที่ต้องใช้งานตลอดเวลา และระบบสนับสนุน ซึ่งระบบต่างๆ เหล่านี้เพื่อนก็คงจะพอรู้จักกันแล้ว และเคยผ่านการใช้งานมาบ้างใช่ไหมครับ และเพื่อนๆทราบหรือไม่ว่า ระบบงานเหล่านี้มีการรับส่งข้อมูลจากต้นทางไปยังปลายทางตลอดเวลาทำให้ต้องมีสื่อกลาง หรือสายสัญญาณที่คอยรองรับการส่งข้อมูล ซึ่งสายสัญญาณนั้นเราจะไปทำความรู้จักกันก็คือสายสัญญาณเคเบิลใยแก้วนำแสง หรือที่เราเรียกกันว่าไฟเบอร์ออปติกสามารถเป็นสื่อกลางเพื่อให้ข้อมูลในการเดินทางได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ สายไฟเบอร์ออปติกเป็นตัวกลางของระบบสื่อสารที่ให้บริการอยู่รอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นระบบ SAP อินเทอร์เน็ต IP Phone โทรศัพท์ภายในองค์กรที่เราเรียกติดปากกันว่าเบอร์ 5 ตัว video conference การส่งสัญญาณกล้องวงจรปิดหรือ CCTV และยังเรียกได้อีกว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ในระบบ SCADA โดยมีการพาดผ่านสายเคเบิลใยแก้วนำแสงไปที่สถานีไฟฟ้า และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในทุกๆ แห่งทั่วประเทศ เสมือนกับโครงข่ายของใยแมงมุม ที่มีความสามารถควบคุมระบบทางไกล โดยศูนย์จ่ายไฟในแต่ละเขต ที่สามารถ control ทางไกลข้ามจังหวัดได้ อีกทั้งยังสามารถรับส่งข้อมูลของการรับชำระค่าไฟฟ้า แม้จะอยู่คนละจังหวัดต่างภูมิภาค รวมถึงการเชื่อมโยงเครือข่าย เพื่อเป็นการบันทึกหน่วยการรับซื้อและขายไฟฟ้า ทั้งในองค์กร และในส่วนของภาคเอกชน พร้อมทั้งระบบป้องกันสายส่งไฟฟ้าแรงสูงทางไกล หรือ Tele Protection อีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับ ทุกคนคงรู้จักสายเคเบิลใยแก้วนำแสงกันมากขึ้น ว่ามีความสำคัญกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขนาดไหน หลังจากนี้ไปเราจะมาทำความรู้จักกับสายเคเบิลใยแก้วให้มากกว่านี้ ในบทเรียนต่อไปกันนะครับ